เฮ้ยนี่มันเกมอะไรวะเนี่ยเอาอะไรไปบ้างวะเนี่ยไม่รู้ว่าเครื่องบินก่อนละกันนึกอะไรไม่ออกจากเครื่องบิน
เรือ
ของเราเหลือช่องหนึ่งอะเอาตัวอะไรดีวะอะตอมเล่นดีเจใช่ไหม
เก็บไปเลย ใช่ใช่
มันมี support tower อะไรอีกเปล่าวะจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานลืม ไม่พึ่งคนอื่นดูโอเลยโอ้เนี่ยชนะได้ 500วางสูงสุดได้20ตัวเงินเริ่มมา
มาลอง โอ้เหี้ย โอ้
1,000 เลือดหาร500โคตรเยอะ อู้แต่ map นี่มันช่างสวยงามยิ่งนัก แล้วมันมาทางไหน
เฮ้ยมีฝนตกด้วยตอนเนี้ยมาทางนี้เลย
โอเควางละ เอ๊ะแป๊บนึง วางตรงนี้แล้วกันโอเคได้แล้วเครื่องบิน let's go
ไอ้
เก็บยาซอมบี้โอ้
เก็บหยาบซอมบี้
my god น่ากลัวจังเลยอะซอมบี้จากสุสานโอ้เลือดเทียบกับ
โหเลือด 25
TDS เลือดเยอะกว่ามากเลยนะเนี่ยไอ้ยาไม่ธรรมดา อยากวาง golden อะแต่ golden โคตรแพงเลย 5,000 ในบ้า โอ้มีแววกันไม่อยู่นะเนี่ยอ้าว สงสัยไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่ในการเล่นครั้งแรก
นึกว่ามันอัปเดตตัวบิน
เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนะเรา Giant Skeleton ย้ายพวกอีกแล้วเหรอ อ๋อสวยฉันกำลังจะตุย
ตีครั้งละเท่าไหร่
นี่แน่ นี่แน่เอา นี่เน่
เชียแม่งเอ้ย
นี่เน่โอเคโอเคตามแล้วตามแล้ว
โอเค
อู้เอ้า
เอามันเลือดพอดีเลย
เลือดเท่าฐานอีกโอ้โหสวยสวยเลือดเท่าฐานอีกทำไงวะเนี่ย
ตีรอบนึง
ตีมัน ตีมันฮิตนึง เออนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเรียบร้อย
นั่นแหละ เออเออโอเคปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ว้าวไม่ได้เล่นนาน
What the fuck bro
เลือดเหลือ 15เลือดหายไปในพริบตา เฮ้ย เฮ้ยมันมีเรือด้วย
เฮ้ยเรือ ตัว
เฮ้ยเรือโจรสลัดเรือผีสิงโอ้
สลัด
my god น่ากลัวจัง
เฮ้ยมันมีของประดับฉากอย่างนี้ด้วยเออ
เฮ้ยโคตรเจ๋งเฮ้ยผีมาสวยแล้วผีเรือเท่าไหร่80เรียบร้อยแพ้อ้ว
เฮ้ยมาแล้ววู้
อ๋อนี่ไงรอบนี้มา4คนดูดิจะเอามันลงไหม อย่างน้อยเกมนี้ก็กันชิวกว่าเยอะไม่เหมือนรอบที่แล้ว2คนกันไม่ค่อยไหวอุ้ยมาแล้วโอ้ my god น่ากลัวจังเลยอ่ะเรือโจรสลัด
มี ใช่เฮ้ย เรือยักษ์เรือปีศาจ
เรือผีสุดหลอน
เรือผีสุดหลอน
ที่ใช้เรือเป็นอาวุธในการขับชนใช่เหรอวะ
เฮ้ย
อุ้ยมันเรือเท่าไหร่อ่ะโอ้180จะแปลงร่างเป็นค้างคาวไปเนี่ยทฤษฎีเดาโอเคโอเคไม่แปลงอุ้ยแต่มันเลือดเยอะมากอ่ะส่วน
180
commander ด่วนๆเลยแม็ก commander ด่วนๆวางตรงไหนวะเนี่ยหลบเพื่อนหลบไอ้จะวาง commander โอ้แล้วไม่แล้วประเด็นคือตัวเองไม่ได้เล่น commander TDS มานานมากเลยมัน damage มันต้องเล่นยังไงวะเนี่ย แต่ไม่ห่วง commander เกมนี้แม่ง buff วงได้โคตรเจ๋ง เฮ้ย Reaper โอ้ my god น่ากลัวจังเลยอ่ะเล่นเกมไหนก็เจอ Reaper อ่ะโอ้
เฮ้ย
Reaper เบสบอลก็เจอ TDS ก็เจอ
เออเกมนี้กูว่า กูคิดว่า เกมนี้มันน่าจะเก่งกว่า TDS นะ
เออวะ โอเค buff เนี่ย buff ยิงไวขึ้น 25% ยิงไวขึ้น
อ๋อ
25% โดยที่ไม่ต้องกด buff เจ๋งว่ะ
อุ้ย แต่เป็นคอมพิวเตอร์ขี้โปยอ่ะ
มันเก่งจัดเลย buff วง 25% แล้วก็ยิงไวขึ้น 25% แล้วก็เดี๋ยวกด buff ได้ในเวลต่อไปอันนี้ยังไม่ buff อีกนะเนี่ย เอ้ยไม่ยอมไม่ยอมอุ้ย buff ยิงไวขึ้น 40% นี่มันอะไรวะเนี่ยอ๋อว่ะวีดีอ๋อดีเจ กับ commander combo กันเท่ากับยิงไวขึ้น 40% ลืมบอกดีเจเกมนี้ buff ยิงไวขึ้นด้วย เออนี่ freezer เกมนี้โคตรมีประโยชน์ <laughs> นี่เป็นไงแช่แข็งอย่างมัน up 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 โอเค up แล้วกด buff ได้เปล่ากด buff กด buff กด buff
เออ
ยิงไวขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
เย็ดค่อย
90% โอ้ ยิงไวขึ้น
เย็ดค่อยดูวี
90% ยิงไม่ทันให้มันรู้ไป เอ๊ tower battle ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าสักพักแม่มาเลือดเป็นล้าน
เออไม่ยากเลย ไม่รอดแน่
อุ้ย
easy
เลือดอาจจะไม่ใช่หลักล้านแต่ผีเลือด 2,000 โอ้โห
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงโอ้โหวงคุมทั้ง map
โอ้
เวลหนึ่งคุมทั้ง map ไอ้บ้าโคตรเก่ง
นี่มาถึงตรงนี้เลย
มันถึงอยู่แล้วเพราะ tower เพราะนี่คือ tower battle แต่มันก็อย่างน้อยมันก็ไม่นานเหมือน TDS X 2 อะนะ
เย้ตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยไอ้นี่โอ้โหจำได้แล้วจำได้แล้วเดี๋ยวใจเย็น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 อ๋ออ๋ออ๋อเกลียดอีนี่มากดีมากเฟเซอร์สวยตัวที่สองมันจะวิ่งไปแล้วตัวที่สองมันจะวิ่งไปแล้ว เฟเซอร์ฆ่ามันเฟเซอร์เออเรือเราเป็นน้ำอยู่เดี๋ยวเรากด buff เรากด buff เรากด buff buff แล้ว buff แล้ว ตายตายตายโอเครอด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 
โอ้ย
อู้
โอ้ย
โอเคเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาท โอ้ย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 เอาบอสมาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูแหลกไอ้สัตว์
เอา บอสมาแล้วเหรอเดี๋ยวอันนี้ลูกน้องหรือบอสวะเนี่ยโอ้บอสตูจำหน้าได้เลือด700,000 ใช่บอส
เจ็ดแม่ เดี๋ยว มัน มี
ยังไงก็บอสแล้วยังไงก็บอส
เว็บกี่เว็บเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไงก็บอส
เออมันมีกี่เว็บเนี่ย
อันนี้ wave สุดท้ายเนี่ย wave สุดท้ายน่าจะใช่ละ
เอามันมี20เว็บไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือน เร็วรีบ cooldown โอ้ยโดนฟัน เรียบร้อย tower stun หมู่ เลือดมันไม่ล้นเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหฟันเก่งจัดเลย เฮ้ยฟันที่หลุดวิญญาณเลยเหรออะไรวะเนี่ย เอา tower วินหลุดวิญญาณลอยไปเลยเหรอ What ฮะ สถานะ dead คืออะไรอ่ะ ไม่เล่นไม่ผ่านมันหลุดไปแล้ว
กูคืออะไรวะเดทไอ้เหี้ย
เอือ โอ้ย
ไม่ตาย
อะไรคือสถานะ dead อ่ะตายเหรอ